มาด้วยกันวะ พี่ไม่มีลุยวิตอง มีแต่นี่ก่อนโต พี่ไม่มาลอง ต้องไม่ทัน แอดเธอไมแคสเซิลพอล
กดต่อนะนั่นละ
โซเฟียอีล่า สีเกม เกตเจ็ดคิว
อืม ทำอะไรนะ มึง stream ตอนนี้เลยตอนนี้จะไม่มีคนดูอะนะกูกูสึกกูสามารถ stream เพราะมันไม่มีคนดูแน่ตอนนี้
อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะ หรือว่าน้องจะทน stream ไปไหน
ยูทูบอยู่แล้วไอ้เหี้ย แต่จริงๆทวิตมันจะได้เงินดีกว่าก็เถอะ แต่ทวิตมันเงื่อนไขมันง่ายอะเรื่องของเรื่อง เหรอกูยังไม่เคยลองนะ ส่วนใหญ่กูจะทำใน YouTube ไม่ก็ Facebook อ่ะอันนั้นพอได้อยู่
stream ใน Twitch แล้วแม่งก็ใช้ Space and Play
อันนี้
อ๋อสิบบาท
อืม ตัวเจาะก็ได้วะกูเจาะเอง ถึงจะเป็น Secure Area เจาะเล็กก็สำคัญเอาไว้ก่อน Nice name enemy team
ทำไมอ่ะ ทำไมวะ
ได้เลย ได้เพื่อน ชื่อกูหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยที่เขาบอก
เย ใครอ่ะ
หรือไม่ก็ชื่อเมืองไกลห้าสิบบาท
ใครพูดอะเทคิซิโร่อะไรเนี่ย
You need to locate the biohazard container.
We do have the strangest and the weirdest smile. That is the best. อ๋อ Comfy Rat ด้วย มันหมายถึงชื่อ Comfy Rat ไม่ได้หมายถึงกู อ่า Comfy Rat แปลว่าอะไรวะ Comfy อะ Comfy อะไอ้หนูอะไร
ไม่รู้อ่ะ
วินดีเซลทำไมวะวินดีเซล
วินดีเซลอ่ะเหี้ย
We are family ไม่ได้ ชั้นสอง interface ใหม่ไม่มา ก็ยังดี
Ten seconds before insertion.
interface ใหม่มาเห็นแม่งสีฟ้าเชียวอ้าวเจอแล้วนี่ว่ะ
Insertion in five seconds.
เจอคนวิ่งเหรอ ฮะ
Biohazard container location unknown. Find the biohazard container.
Reloading.
เจอนี่ว่ะเพื่อน เชี่ยไม่ชั้นบนแหละถ้าเจอรุ่นนี้
โอ้โหน่าจะข้างบนแหละ ลุงข้างบนจังเลย
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เสียงทุบ
ไม่กูอยากรู้เปิดไว้ก่อน
เฮ้ยเสียงทุบอีกแล้วนะ
เฮ้ย ข้างบนมันเปิดส่องไอ้สัตว์
Argus deployed.
เอ้ยนี่อัก ไม่ไม่ดูอักกัด ไม่ดู อ๋ออีล่าอยู่
You have found the biohazard container.
นี่เจอพอดีเลย
Proceed to its location.
ใช่อยู่หน้ากูเลย เนี่ย
อ๋อโดนกันหมดแล้วด้วย โอ้ยเจอวิกูเจอลุกไอ้เหี้ยเปิด
มีอีล่าบิ๊กระวัง
เปิดหน้าต่างเจอลุกปั๊บ
You can't hide. Argus set.
กูเข้ามาข้างในแล้ว
อ้าว ไงดีวะ อ่ะ
ไอ้เหี้ยตึกด้านในนะโดนยิงไปเม็ดนึง
โอ้ย
Securing the container.
อีล่า เที่ยววันนี้ อีล่าในไซต์อยู่หลังบังเกอร์
โอ้อื้อ หือกู
Friendly, last operator.
อรุณี ไม่เห็น โซเฟียช้า
Operator
โอ้โหอยู่ตรงนี้อีกอะ สามสิบวิ กูไม่ได้เข้าไปดูแต่ภาพปกติเนี่ยเข้าไปดูแล้วเมื่อกี้ภาพปกติ
ไม่ได้ดู อีล่าอยู่ในไซต์ อยู่แล้วแต่ ไม่แล้วมันอยู่ฝั่งนู้นด้วย
Fifteen seconds. Ten seconds remaining.
เฮ้ย
เออภาพปกติเสียงปกติ
อ่ะโอ้โหเรียบร้อย
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. We have been eliminated.
เสียง delay หน่อยๆใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ภาพ ปรับ delay เออมันต้อง delay ละชุดละชุดละ
ผมเอาพี่เบือกมา น่ะเมื่อกี้มีมอนตาเน่ด้วย <laughs> ไม่รู้เรื่อง
อะไรวะเนี่ยนี่แม่งเลยเล่นนี่แม่งเลยเชี่ย เออได้
โอซาปืนเหมือนไอ้นี่เลย จะขึ้น
เธอไหมอ่ะ
จะขึ้นเทอร์ไมต์สองกระบอก
อืม
ก็บอกแล้วมาปืนเทอร์ไอ้เนี่ยปืนจะขึ้น
Locate the biohazard container.
มันมีทางเข้าไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
ชั้นล่างเหรอ
จ้าเอ
Well done. Biohazard container located.
เจอแล้วเนี่ยสีชานตัวสุดท้ายเออพอดี ลีเชียนลี เชียน
Ten seconds before insertion.
มีรีคูด
Insertion in five seconds. Proceed to the biohazard container and secure it.
ชั้นบนแม่งเจาะได้แต่กูว่าเจออีล่าแน่เลยไอ้เหี้ย อ๋อ
ไอบอลมาละ เออไหวยังมีบอลไอบอลอยู่ในดิสนี่หว่า เปิดประตูนี้เลยแล้วกัน อ่าอยู่ด้วยวะ
อารมณ์ดีด้วยเฮียบอลกู
จะเดินออกมาไม่ได้
โอ้ยเฮีย อีล่าอยู่บน อีล่าอยู่ชั้นบน
บิ๊กระวังระวัง
เรียบร้อยอีล่าแตก
ไอ้เชี่ยกูไม่เห็นไกลไงว่ามันมีตัวอะไรป่ะ โอซาฮาโร่เช็ค นั่นอะไรอ่ะ
โอ้โอ้
ไม่เคลียร์ว่ามีเว้ยแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจออีกพิชั่น
เอ้ยนั่นไง โอ้ยมันอยู่ลึกเลยมันอยู่ในสุด สัตว์
มีคนยิงดาวแล้วเนี่ย ใครยิงแคสเซิลดาวแล้วดาวแล้ว
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวเรามันมาแคสเซิลดาวไม่ได้
แคปเปิลในนั้นใช่ไหม นี่เข้าโอ๊ย มิล่า ด้วย
Down to one friendly.
ใช่ครับท่านล้ม
มิล่า มิล่า มิล่า
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มิล่าเลย โหเจอเลยอะ นั่นเนี่ย
โอ้เรียบร้อย
โหก็เจอเลยอะ ดูปืนไหม กูสอง assist เลยเหรอ
ป้องกันแล้ว ฉันน่ะ สองรวม Smoke Smoke it every day
Smoke incoming ยังไม่รู้สี
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
อะไร
นอนไม่ตรงนี้เลยเฮีย
ก็พอคิดได้
ชุดชมพูนอนข้างนอก จะ
Op four located the biohazard container. Ten seconds remaining.
สับโดน เย้ย
Five seconds. Op four drone has located the biohazard container.
มาแล้วเอาเรียนฟอร์ส
เนี่ยเสียงโดนแล้ว ไม่ใช่
เอ๊ะกาลีเหรอ
อืมไม่กิดล็อก
ตัวไหนกาลี
กิดล็อกก็ตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้พี่กัน
นี่อ่ะ กาลีกาลีสไน มันยังไม่เข้าเว้ย โอ๊ย
โอ้โหชิคโอ้โห
โอ้โหเอาฮะ โอ้โหนัดเดียวลูก ยายามีกาลีเต้เออ
เออรู้แล้วไม่พีคหรอกไอ้เหี้ยกูเป็นสโมกกูสโมกปิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะพีคทำเหี้ยอะไร
เออ
นั่นเลย เชี่ยกลัวแล้วกูกลัวด้านหลังตุ๋ยมาก
น่าตรงนี้ไม่เรียนฟอร์ส
มันต้องเข้ามาละ
แม่งด่าแคทเทิลเนิร์ดว่ะ
Op four is securing the biohazard container. Prevent further access to the biohazard container.
โอ้ โอ้โห ขวาลูกสอง ไม่ทันปะล่ะไอ้เหี้ย
One friendly.
เอ้ยไม่ปล่อยมันเดิน
Op four, last stop standing.
เข้าไปเลยล่ะ
Protect the
อ๋อ
โธ่ เอ้ยกูระเบิดไว้
biohazard container.
ไอ้สัตว์เนี่ยถือลูกซอง
All friendlies were eliminated.
แม่งกูสาดเดินกูรู้
ถือเลยปืนต้นตีนไอ้เหี้ยปืนขยะ
เฮียกาลีเอ็มพีไปดิ ฟิงก้ากูไม่ใส่หมวกแล้ววะ กูนอกร้อน อม
เอากูเป็นหัวเนี่ยเอาออกก่อน
กูเรื่องมาถูกไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คอมฟอร์ตปี้แรดเอ้าไอ้เชี่ยทีมเดิมเลย <laughs> ทีมเดิม
We need to locate a bomb.
อืมตำรวจ แอล จี โต๊ะ
กูนั่งดู YouTube เลยเหี้ย <laughs> มาแล้วโอเคบอมเหรอ
Your drone has found a bomb.
อ๋อชั้นล่าง
เฮ้ยเชี่ยบอมด้วยวะ อ้าวโหอะไรเนี่ย มีอาราบิ อ้าว
Ten seconds before insertion. Be advised your drone has located a bomb.
อีกตัวหนึ่งคาราบีอ่ะหา ไม่หาหา
Five seconds before insertion.
หาคาราบีไม่เจอ
Proceed to bomb's location and defuse it.
บอกกูเห็นตัวท้ายระบายมั้งถ้ากูเดาไม่ผิด โอ้ใช่ อุ้ย ปอพีกเหรอ จากหน้าต่างเหรอจากตรงไหนวะ
เอ้า
ประตูกูเลยเนี่ย ผมไม่เจาะวะ
โหพี่พี่ยิง เจ็บตะโกน
โอ้โอ้โห เยอะมาก ปอพีกเก่ง
เข้าไม่ได้ เชี่ยมาอยู่นี่กันหมดเลยนี่หว่า ทำไมเดี๋ยววะ โอ้เฮ้ยไอ้ห่า กูก็เห็นตรงนู้นเลย
เออเกิดอะไรขึ้นวะกูสับมาอีกทีแม่งเกิดอะไรขึ้นวะ
นั่น เออกู เออ
One op four remaining.
โอ้โดน เมฟเมฟ
ไม่ อ๋อโอเค เฮีย ไอ้วิกแต่ไลฟ์มึงบันทึกทันปะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเห็นแล้วเว้ยไม้โตอะแต่มันไม่ยิง ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
เตะ เอาไปเถอะ
ไอ้กูไม่ได้ว่ะขนาดกูเล่นไม้โตกูยังนะกูไม่ได้เลย
แทเตอร์ โอเค เจอพอลโลอีกละ
ที่สองคนนี้สองคนเดิม อืม ชั้นสองชั้นสอง
โซเวข้างล่างนะ
โอเค ทัน เกิดมุมที่แม่งไม่ผ่านด้านหน้าอะไรเหี้ย
อ้าวเชี่ยฝั่งหนูนี่ฮะ
อาราบายมันเล่นแบบเดิมอะ
แคปเซิลเราปิดตรงนี้เหรอ
รอบพีค
ปิดใจนะ
อ่ะ เหี้ย
เข้าไงวะเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งปิดประตูนู้นอ่ะ
เอาอีกแล้วอาราบาย
อ้าว
มันมีมุมที่กูก็คาดไม่ถึงไงเพราะกูเล่นไม้โตเหมือนกันอะไอ้สัส กูยังไม่นึกเลยว่าจะมีคนเล่นมุมนั้น
ชิดเอ้ย เหี้ยแคสเซิลเลยครับ
เหี้ยตาหนึ่ง
ชิดหายแล้วกูเข้าแล้ว ชิดแล้ว โอ๊ย ไมเอสโตร
โอ้โหไม่ตายเหี้ย
ว่าแต่